บอยบันเทิงเผยความรู้สึกเป้ยปานวาดโกรธหนิงไหมไปฟัง บอยบันเทิงรายงานข่าวประเด็นบันเทิงร้อนๆ เรื่องราวการแตกร้าวกันของเพื่อนสาวแก๊งนางร้าย ระบุว่าเรื่องนี้ว่าตนได้ถามเป้ยปานวาดว่าอยากพูดอะไรไหม ซึ่งฝั่งเป้ยก็บอกว่าการที่เป้ยไม่พูดดีที่สุด เพราะมันจะทำให้จบ เพราะถ้าพูดไปมันไม่มีอะไรดีขึ้น บอกเลยว่าถามเป้ยไปตรงๆว่าโกรธไหม ที่ฝั่งนั้นเอาเรื่องนี้มาพูดอีกครั้ง เป้ยบอกว่าไม่โกรธนะ พี่หนิงคือเพื่อนและพี่ที่ดีที่สุดของเป้ย เพราะฉะนั้นวันที่เป้ยถอยออกมา เพราะอยากให้ทุกอย่างเก็บแต่ความทรงจำดีๆเอาไว้ แบบนี้จบสวยที่สุดแล้วไม่ต้องมีการเคลียร์ เพราะยิ่งพูดไปต่างฝ่ายต่างก็มีมุมมองของตัวเอง แล้วเหตุผลทั้งหมดที่พี่บอยรับรู้มาจากเรื่องต่างๆนั้น ที่คนนู้นคนนี้พูดให้ฟัง เอาเป็นว่าเป้ยก็มีจุดยืนของเขา หนิงก็มีจุดยืนของเขา กระแตก็มีจุดยืนของเขา เรื่องนี้คือ พอรักจึงทำให้เกิดความไม่เข้าใจ และความไม่เข้าใจนี้จึงนำพามาซึ่งการถอยห่างความสัมพันธ์ ไม่ใช่เพราะเกลียดกัน ที่หนิงพูดว่าเป็นเพื่อนกันน่าจะมาเคลียร์กันสำหรับหนิงใช่ แต่สำหรับเป้ย มองว่ามันไม่มีทางเคลียร์หรอก เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นมันเกินกว่าจะเคลียร์ เชื่อว่าหลายคนก็รู้ แต่พูดไม่ได้ เพราะมันคือเรื่องใหญ่ที่ไม่ควรจะพูด ความคิดเห็นส่วนตัวของตนก็รู้สึกว่าหนิงก็รักเป้ยนะ พูดด้วยความแคร์คิดว่าหนิงก็เข้าใจว่าทำไมพูดไม่ได้ มองว่าหนิงทำถูกต้อง เรื่องนี้สงสารหนิง สงสารเป้ย สงสารทุกคน เรื่องนี้รู้แล้วเผือกไม่ออกเลย เพราะว่าส่วนตัวมากๆ กระทบกับผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านด้วย